บ
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องการเมืองเป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนไม่เกี่ยวข้องไม่ได้นะครับจำเป็นที่จะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แต่ว่าการที่เราจะเข้าไปมีส่วนร่วม ไม่ว่าจะในชุมชนนะฮะหรือในตำบลหมู่บ้านในจังหวัดหรือในระดับประเทศก็ตามเนี่ยก็คงจะต้องพยายามที่จะทำยังไงให้เรามีส่วนร่วมอย่างแท้จริงนะครับแล้วก็
ครับ
ใช้สิทธิและเสรีภาพของเราชนิดที่ว่าให้ถูกต้องแล้วก็ให้เหมาะสมซึ่งณเวลานี้สถานการณ์ทางการเมืองที่เราเห็นตามข่าวก็คงจะพอจะพิจารณาได้ว่าคงจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะฮะแต่ว่าจะเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่อย่างไรนั้นก็จำเป็นที่เราจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็อาจจะดูว่าสภาพแวดล้อมหรือว่าชุมชนหรือว่าสิ่งที่เราเกี่ยวข้องด้วยนั้นเราจะเข้าไปร่วมกันพัฒนาร่วมกันสร้างให้ชุมชนของเราเข้มแข็งได้อย่างไรนะครับวันนี้ผมมีโอกาสได้ต่อสายถึงปลัดมิตรนะครับก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของพี่น้องประชาชนโดยรวมนะครับซึ่งก็น่าจะได้มีแนวคิดดีๆที่จะนำเสนอกับพี่น้องประชาชนนะครับหรือผู้ที่กำลังติดตามข่าวสารการเมืองอยู่ณเวลานี้ท่านปลัดมิตรได้อยู่ในสายกับพวกเราแล้วนะครับสวัสดีครับปลัดมิตรครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ อาจารย์พลครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ
ครับ
ผมมิตรใจบุญตระกูลครับ
ปลัดมิตร ครับปลัดมิตรช่วยขยายความเรื่องของการมีส่วนร่วมทางการเมืองของพี่น้องประชาชนณเวลานี้นะฮะให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าเอ๊ะเราจะไปมีส่วนร่วมได้อย่างไรนะครับแล้วก็จะไปการช่วยกันพัฒนาให้
ครับ ครับ ครับ
ชุมชนของเราเข้มแข็งได้อย่างไรนะครับเชิญครับครับ
ครับ ครับอาจารย์ครับ เอ่อ ใน ในมุมมองของผม และก็จากประสบการณ์การทำงาน
ครับ
และก็การสร้างเครือข่าย เอ่อ พี่น้องประชาชนเพื่อ เอ่อ จะทำยังไงให้ประเทศของเราเนี่ยเดินไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน และก็เข้มแข็งนะซึ่ง
ครับ ฮะ
ซึ่งเราก็เห็นปรากฏการณ์ที่ผ่านมานะฮะ ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยกี่รัฐบาล
ครับ
ก็มักจะมีการขัดแย้งกัน
ครับ
มีการคอร์รัปชัน มีปัญหายาเสพติด ปัญหาแรงงานต่างด้าว ปัญหาอะไรต่างๆมากมายเลย
ครับ
แต่ปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันถูกชี้ชัดไปที่ไหนฮะ
ครับฮะ
ไปที่ชุมชนเป็นตัวชี้วัด
อืมครับ
การการระบาด
ครับ
การ เอ่อ คอร์รัปชัน อะไรต่างๆนานาเนี่ย มันก็ชุมชนเป็นตัวชี้วัดทั้งสิ้น ใช่ไหมฮะเพราะชี้วัดตรงไหนครับ
อืม ฮะ
ก็คือปัญหาความยากจน ปัญหาคนไร้ที่พึ่ง
อือฮึ
ปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน ปัญหาการศึกษา มันก็เป็นเรื่องของชุมชนทั้งสิ้นเลย
ปัญหา
นะ
การทำ เอ่อ มีที่ดินทำกิน ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
อ่า ปัญหาการทำมาหากิน
สิทธิเสรีภาพ การอาศัยอยู่ในพื้นที่เขตป่าเห็นไหมฮะ
ครับ อืม ครับ
แรงงานต่างด้าวการค้ามนุษย์ นะ
ครับ
ทุกเรื่องเนี่ย รัฐบาลทุกรัฐบาล มีนโยบายในการพัฒนาประเทศที่มุ่งจะพัฒนาประชาชนให้มันทั่วถึงและเป็นธรรม นะครับ
อืม
แต่ข้อเท็จจริงเนี่ยมันทำไม่ได้
อืม
เพราะมันติดอยู่ที่กลไก
ครับ
การปกครองการบริหารราชการแผ่นดิน ที่มันยังไม่ทั่วถึงไงครับอาจารย์ฮะ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งผมยกตัวอย่างเรื่องเดียวง่ายๆนะอาจารย์
อืม ครับ
เรื่องการมีประชาธิปไตยที่สมบูรณ์
อืม ครับ
ประชาชนในหมู่บ้านชุมชนของเราส่วนใหญ่แล้วอยู่ในชนบทส่วนใหญ่ถูกไหมครับ
ครับ ๆ
ในประเทศนี้มีหน่วยเลือกตั้งถึง แปดหมื่น ประมาณ แปดหมื่น กว่าหน่วยในหมู่บ้านชุมชน
อา ครับ
แต่ท่านเชื่อไหมครับว่าประชาชนพี่น้องของเราเนี่ยมีส่วนร่วมในประชาธิปไตยแค่ประมาณ สามถึงสี่ วันเท่านั้นแหละ
อืม ครับครับ
ตรงไหนครับก็คือก็จะมีส่วนร่วมในเมื่อสมมติจะมีเลือกตั้งสวสสก็ประกาศกฤษฎีกาเลือกตั้งถูกไหมครับ
ครับ ครับ
ก็ ทางราชการกกตเองก็จะสั่งให้จังหวัดอำเภอเอาไปเอาประชาชนมาคณะหนึ่งเรียกว่ากรรมการประจำหน่วย
อืม ครับ
ก็ก็จะตื่นตัวกันแค่นี้นะฮะ พอได้กรรมการประจำหน่วยปั๊บอ้าวก็เอาไปอบรมครับนี่
ครับ ครับครับ
มีส่วนร่วมในวันที่สองคือวันอบรมครับ
ครับ อืม
มีส่วนร่วมในวันที่สามก็คือวันไปจัดหน่วยเลือกตั้ง
ครับ อืม
แล้ววันที่วันที่สี่ที่มีส่วนร่วมทั้งปีนะครับ ก็คือวันที่ไปนั่งอยู่ประจำหน่วย
ครับ
ก็คือตัวแทนพี่น้องประชาชนไปอยู่แค่นี้แหละครับประชาธิปไตยของประเทศไทยมันมีแค่นี้จริงๆนะฮะ
อืม <chuckles> ครับ ครับ ครับ
ทั้งๆที่เราบอกว่าเราปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย
ครับ
นะฮะมหากษัตริย์ใช้อำนาจผ่านรัฐสภานิติบัญญัติตุลาการใช่ไหมครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
แต่ผมชี้ให้เห็นว่านี่ไงอำนาจอธิปไตยของคนไทยประชาชนคนไทยมันมีแค่สี่วัน
ครับ ครับ อืม
ซึ่งเราไม่ได้มีการส่งเสริมให้ประชาชนได้มีสิทธิมีอำนาจในการมีส่วนร่วมในระบอบประชาธิปไตยตลอดเวลาไงครับ
ครับ อืม
มันจึงทำให้เกิดการ แตกแยกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายต่างดิ้นรนไขว่คว้าทำมาหากินไม่ได้สนใจหรอกเรื่องของส่วนรวมนะครับ
อืม อืมครับ
ซึ่ง ในหมู่บ้านชุมชนเนี่ยมีองค์กรเล็กๆองค์กรหนึ่งที่เกิดขึ้น
ครับ
ตามแนวคิดการกระจายอำนาจของสถาบันพระมหากษัตริย์ในยุค สมัยรัชกาลที่ห้าท่านเคยเลิกทาสจำได้ใช่ไหมครับ
ครับ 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 ครับ
แล้วต่อมาท่านก็ให้มีกำนันผู้ใหญ่บ้านในเมื่อประมาณ ร้อยยี่สิบแปด ปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ
อืมครับ
รศหนึ่งสองเจ็ดแล้วก็ตามพรบปกครองท้องที่สองสี่ห้าเจ็ดนะครับ
ครับ
นี่คือการกระจายอำนาจนะครับ
ครับ ๆ
ให้ประชาชนได้มามีส่วนร่วมกับอำนาจของฝ่ายรัฐของฝ่ายพระมหากษัตริย์นี่ครับ
อืมอืม ครับ ๆ อืม ๆ
แล้วต่อมาในสมัยรัชกาลที่หกก็ได้มีการกระจายอำนาจอีกเพราะว่าเห็นเป็นประโยชน์
ครับ
ให้มีคณะกรรมการหมู่บ้านไงครับท่าน
ครับ ๆ อืม ๆ ครับ ๆ ครับ
โดยการปรับแก้พรบปกครองท้องที่ให้มีคณะกรรมการหมู่บ้านเกิดขึ้นประกอบไปด้วยใครครับก็คือผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นตัวแทนของฝ่ายประชาชน
ครับ ครับๆๆ
นะเป็นประธานหมู่บ้านแล้วก็มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นกรรมการโดยตำแหน่งนะฮะแล้วก็มีฝ่ายประชาชนอีกฝ่ายหนึ่งนะครับที่จะคอยร่วมมือและถ่วงดุลกันก็คือ
ครับ ครับ อืม
ผู้ทรงคุณวุฒิ
อืม ครับ
มีไม่น้อยกว่าสองคนแต่ไม่เกินสิบคนมีวาระสี่ปีเห็นไหมครับ
ครับ
นี่คือรูปแบบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ของเราตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับรากเหง้าของเราเลยนะครับ
อืม ครับ ครับ
แต่หลังจากนั้นมาเนี่ยเกิดเหตุการณ์บ้านเมืองนะฮะมีการ ปฏิรูปการ เปลี่ยนแปลงการปกครองในพศสองสี่ห้าเจ็ดใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อ่าเราก็มีระบบพรรคการเมืองขึ้นมานะฮะ
อืม
แล้ว
ครับ
องค์กรที่ผมว่าเนี่ยซึ่งเป็นองค์กรประชาชนจริงๆเนี่ยที่ใช้อำนาจเนี่ย
ครับครับ
ก็ถูกลืมครับก็ถูกลืมครับ
อืม
จากวันนั้นมาจนถึงวันนี้เนี่ยพรบปกครองท้องที่ก็ยังเขียนอยู่เหมือนเดิม
ครับ ครับ
ซึ่งกกมคือคณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ยที่ผมว่าองค์คณะหนึ่งประมาณยี่สิบคนเนี่ยนะครับเป็นตัวแทนของประชาชนเลยนะครับ
อืม ครับ ครับ ๆ
มีแต่บทบัญญัติที่เขียนให้แต่ทำหน้าที่เท่านั้น
ครับ อืม
แต่ไม่ได้ให้อำนาจไม่ได้ให้สิทธิในการมีส่วนร่วมทำอะไรเลยนะครับ
ครับ อืม
ก็เลย
ครับ ๆ
ก็เลยมีการนำเอารูปแบบการกระจายอำนาจมาแบบใหม่แบบตะวันตกเลยทีนี้เมื่อประมาณปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นต้นมา
ครับอืม
เราก็มีการพัฒนาสุขาภิบาลเป็นเทศบาลใช่ไหมครับเป็นอบต.ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ๆ
อ้าวในยุคแรกๆนี้ก็ดีนะครับได้งบประมาณกันสองล้านสามล้านก็ตื่นเต้นกันแล้วก็จัดสรรปันส่วนอย่างทั่วถึงครับดีใจมากเลยเราได้กระจายอำนาจเราได้ยกระดับนะฮะ
ครับ หมายความว่า หมายความว่าได้งบประมาณมาจากส่วนกลางใช่ไหมครับ
ส่วนกลางครับในยุคแรกๆของการกระจายอำนาจเนี่ยให้มาประมาณสองล้านสามล้านในการเริ่มต้นในการเรียนรู้การพัฒนาตนเองของของภาคท้องถิ่น
มา มาจากครับ ครับ ครับ อืม
และจากวันนั้นจนถึงวันนี้ท่านอาจารย์
ครับ
ยี่สิบกว่าปีแล้วนะฮะจากงบประมาณสองล้านสามล้านที่ได้กันอย่างทั่วถึงนะฮะ
ครับๆครับอืม
วันนี้เนี่ยเป็นร้อยล้าน เป็นหกสิบล้านเป็นห้าสิบล้านเป็นร้อยล้านแต่
อืม ครับอืม
แต่เราหน่วยกระจายอำนาจในระดับตำบลที่ว่าที่เรียกว่าอบตหรือเทศบาลหรืออบจก็แล้วแต่ก็ยังบอกว่า
ครับ
งบประมาณไม่มีไม่เพียงพอ
อืม ยังมีคำพูดนี้ออกมาอยู่
ยังมีคำพูดเหล่านี้ครับ
นะครับ อา ครับ
ซึ่ง
อืม
ทางราชการก็พยายามที่จะจัดกระบวนการรูปแบบในการบริหารร่วมกันระหว่างฝ่ายประชาชนฝ่ายรัฐและก็ฝ่ายท้องถิ่นโดยการออกระเบียบให้มีการประสานแผนงานการจัดทำแผนพัฒนาแล้วไปสู่แผนงบประมาณแผนท้องถิ่นข้อบัญญัติท้องถิ่นใช่ไหมครับแต่สุดท้ายมันก็เป็นเพียงกระดาษเฉยๆเพราะอะไรครับกรรมการหมู่บ้านซึ่งเป็นองค์กรอำนาจแท้ๆของประชาชนที่บริสุทธิ์จริงๆเนี่ยไม่มีอำนาจครับกฎหมายไม่ได้เขียนอำนาจให้อะไรเลย
ครับ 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 อ้อ ครับๆ ครับ อืม อ๋อครับ
ให้แต่ ให้แต่ทำหน้าที่เช่น
ครับ
กรรมการหมู่บ้านมีหน้าที่ให้คำปรึกษาผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อ
กรรมการหมู่บ้านมีหน้าที่ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้ใหญ่บ้านกำนันนายอำเภอผู้ว่า กำนันกรรมการหมู่บ้านมีหน้าที่ปฏิบัติตามนโยบายและกฎหมายเห็นไหมฮะ
อืม ๆ
แต่ไม่ได้ให้อำนาจว่ากรรมการหมู่บ้านมีสิทธิ์ที่จะทำอย่างนั้นมีสิทธิ์ที่จะบริหารอย่างนี้มีสิทธิ์ที่จะได้รับงบประมาณบริหารจัดการพัฒนาตนเองได้เห็นไหมครับ
ครับ ครับ อืม อืม ครับ เพราะฉะนั้น
แล้วสุดท้ายครับอาจารย์
เพราะฉะนั้น อ่า การ อำนาจในการบริหารจัดการงบประมาณตรงนั้นน่ะ ก็ไปตกอยู่ที่ใคร
ครับ
ตกอยู่ที่ผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ตกอยู่ที่ อ่า เทศบาล หรือว่า
<chuckles>
อบต. ตรงนั้นใช่ไหมครับ อย่างงั้นใช่ไหมครับ?
งบประมาณอย่างนี้นะครับพรบงบประมาณแต่ในแต่ละปีเนี่ยเรามีพรบงบประมาณประจำปีเนี่ยซึ่งรัฐบาลก็จะเข้าสู่สภา
ครับ
ประกาศเป็นพระราชบัญญัติใช่ไหมครับแล้วก็จะจัดสรรงบประมาณเหล่านั้นอ่ะเป็นงบกลางส่วนหนึ่ง
ครับ อา ครับ
แล้วก็จัดสรรให้กระทรวง
ครับ
ทบวงกรมใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อ่าแล้วกรมกระทรวงก็จัดสรรให้จังหวัดนะฮะตามแผนบูรณาการนะครับจังหวัดก็จัดลงมาให้อำเภอส่วนหนึ่งน้อยหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
แต่ที่จัดให้ มีงบประมาณเป็นของตนเองเลยเนี่ยก็คือจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเลยเนี่ยรัฐบาล
ครับ
ก็คือ
อืม
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
อ้อ ครับ
มีงบประมาณในการบริหารจัดการพัฒนาจัดทำบริการสาธารณะนะฮะจัด
อืม ครับ
พัฒนาตามแผนพัฒนาจริงๆต้องพัฒนาตามแผนพัฒนาและความต้องการของหมู่บ้านชุมชนถูกไหมครับ
ครับ อะฮะ
แต่ข้อเท็จจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าอะไรฮะแผนพัฒนาที่ทำจากหมู่บ้านชุมชนเนี่ยมันไม่มีสภาพบังคับ
ครับ อืมครับ ครับ อืม ๆ ครับ
เพราะมันไม่มีอำนาจไงครับประชาชนทำแผนขึ้นมาก็ไม่มีอำนาจไม่มีสภาพบังคับให้ใครมา
ครับ อืม
ทำตามนี้ไงฮะ
อื ม อืมครับ
ซึ่งเขาก็สามารถที่จะไปแปรญัตติหรือเอาไปทำวาระอะไรต่างๆก็ได้ นะถ้าได้มีการวิจัยจริงๆเนี่ยเราก็จะรู้ว่า
อา
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นไปตามตามความต้องการของพี่น้องประชาชนหรอกครับ อันนี้เราเราผมกล้าพูดได้เพราะมันมีตัวชี้วัดที่เอ่อองค์กรที่เขาปปชสำนักงานปปชเขาชี้วัดเลย
ครับอืม อา
นะฮะ
ครับ อืม
หน่วยงานองค์กรใดที่มี การทุจริตคอร์รัปชันมากที่สุด ก็เราก็ไม่อยากไปพูดไปพาดพิงนะครับให้ไปดูเอาเองว่าตัวชี้วัดอยู่ตรงไหนนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
ก็ไม่เป็นไรครับแต่
ก็เรียกว่า เรียกว่า เรียกว่ามีตัวชี้วัดที่ เอ่อ ชัดเจนว่า
ครับ
อ่างบประมาณไปตกอยู่ที่ไหนนะครับ ได้กระจายออกไปอย่างที่
ครับ
เอ่อ ได้ ได้มีการ อ่าอะไรนะ
ครับ
พยายามพูดกันว่า
ครับ
มีการกระจายอำนาจนะ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ใช่เป็นอย่างที่มีการพูดกัน อย่างงั้นใช่ไหมครับ?
ถูกถูกต้องครับถูกต้องครับอาจารย์
อ๋อ ครับครับ
คือคือมันก็กระจายลงมาให้องค์กรไงฮะอาจารย์
ครับ ครับๆ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นแหละ
ครับครับ
นะครับก็มีงบประมาณจากสามล้านใน
ๆ
ยุคแรกๆตอนนี้มันห้าสิบล้านร้อยล้าน นะฮะ
ครับอืมอืม
ก็ก็วันนี้ก็ยังบอกว่าไม่พอไงผมผมถึงบอกว่าเวลาชาวบ้านไปร้องเรียนร้องขอหรือเหตุฉุกเฉินอะไรก็บอกว่าไม่มีไม่พอไม่ได้ตั้งเอาไว้ใช้หมดแล้วอย่างเงี้ยสตงจะตรวจอย่างเงี้ยฮะก็จะเป็นอย่างนี้แต่ไม่เป็นไรครับก็เราก็ถือว่าได้เดินมาไกลแล้วในเรื่องของการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ครับ อืม อา ครับ อืม ครับ ครับ ครับอืม
แต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดอยากจะเรียกร้องรัฐบาลในยุคต่อไปนี้เนี่ย
ครับ
เราควรจะส่งเสริมการกระจายอำนาจและสิทธิประโยชน์การมีส่วนร่วมให้กับหมู่บ้านชุมชนครับ
อา อืม อืม ๆ
เพราะเขาเป็นเจ้าของอำนาจที่แท้จริง
ครับ อา ครับ ๆ
และเขาเป็นผู้คนที่เสียภาษีให้กับประเทศเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับ
ครับ อืมครับ
แต่วันนี้เนี่ยเขาไม่เคยได้อะไรจากการบริหารราชการแผ่นดินเลย
ครับ ๆ อืม ๆ
เพราะเงินงบประมาณมันไม่ไม่มาถึงที่หมู่บ้านชุมชนเนี้ยไม่สามารถจับต้องได้เลยนะฮะ
ครับ อา
มันก็สิ้นสุดอยู่ที่ท้องถิ่น ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนใหม่ครับ
อืม ครับ
เปลี่ยนกลับกลับย้อนกลับไปดูว่าองค์กรเนี่ยเติบโตเกิดขึ้นมาก่อนใคร
อืม
สมควรที่จะพัฒนาองค์กรประชาชนฐานล่างเนี่ยให้เข้มแข็ง เพราะการพัฒนาประเทศเราจะสร้างตึกเปรียบเสมือนว่าเราจะสร้างตึกอันงดงามสวยหรูเนี่ยแต่ตึกนั้นน่ะมันไปตั้งอยู่บนท้องนาที่ไม่มีเสาเข็มอ่ะ
ครับ ครับ
ถ้าอาจารย์คิดว่ามันจะล้มไหมมันจะพังไหม
ครับ เดี๋ยวนะครับ ปลัดครับผมขอทวนไป
ครับ
กลับไปนิดหนึ่งว่า
ครับครับ
งบประมาณที่ว่าเนี่ยนะครับ ไม่มาถึง เอ่อในส่วนของ
ครับ
อ่า ชุมชนหรือว่าของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงเนี่ย
ครับ ครับ
หมายความว่า ไม่มาที่ตำบลหมู่บ้านนะครับแต่ว่าไปตกอยู่ที่
ครับครับ
อ่า องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นที่
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ
อา ๆ อย่างที่เรา อ่า ทราบกันดี ก็คือเทศบาล
ครับ
หรือว่าตำบลหมู่บ้านที่เป็น
ครับ
อ่า อบต อบจ
ครับ
ของจังหวัด อย่างงั้นใช่ไหมครับ? ครับ
ใช่ครับ
ครับ
ก็ก็องค์กรเหล่านี้เป็นองค์กรแห่งการกระจายอำนาจไง
อืม ครับครับ
ซึ่งเป็นองค์กรของภาคประชาชนที่เราคิดว่ามันดีแต่มันเป็นรูปแบบของตะวันตกไงมันเป็นรูปแบบของสองสภา
ครับ
ใช่ไหมฮะเป็นฝ่ายบริหารกับฝ่ายสภา
อือฮึ
คือคือเอาเอาเป็นว่าเราพูดกันว่าตั้งแต่มีองค์กรเหล่านี้เกิดขึ้นมาบ้านเมืองเราเนี่ยก็ไม่เคยไม่เคยไม่เคยจะสงบเลยนะมีแต่ความขัดแย้งนะแบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แต่ถ้าถ้าในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็มีคณะกรรมการหมู่บ้านเขาเรียกว่าสภาเดียวไงฮะ
อืม ครับ อืม
สภาเดียวเลยเกี่ยวดองหนองยุ่งมุ่งพัฒนานะที่เป็นคอนเซ็ปต์ที่ผมใช้ในการทำงานนะครับ
ครับ ครับอืม
แต่องค์กรนี้เป็นองค์กรที่น่าสงสารมากประชาชนไทยเนี่ยน่าสงสารมาก
ครับ ครับ
นะฮะมีองค์กรกรรมการหมู่บ้านที่จะคอยปกครองบริหารจัดการในพื้นที่แต่เราไม่เคยกระจายอำนาจให้เขาสักทีเลย
อืม อืมครับ
เพราะนั้นมันถึงเวลาแล้วไงฮะอาจารย์ที่เราบอกว่าเราจะพัฒนาประเทศให้เข้มแข็งจากฐานรากเราก็ต้องแก้ให้ถูกจุดเราต้องมาปลดล็อกครับปลดล็อกของอำนาจครับ
ครับ อา ครับ อืม
วันนี้เนี่ยมีแต่หน้าที่ใช้เขาจนแบบโอ้โหนะฮะแต่เราต้องให้เขาบ้างเช่นเราให้ปัจจัยการบริหารไงฮะ
ครับ
ซี เอ็ม นะฮะ
ครับ
คนน่ะมีแล้วนะฮะองค์กรมีแล้วนะครับ
อืม ครับ
งบประมาณน่ะไม่มีนะครับ
อืมอืม
อำนาจอธิปไตยอ่ะไม่มี
ครับ ๆอืม
นะครับ ระบบกฎหมายก็มีก็ปรับเปลี่ยนได้นะครับ
ครับ ครับ อืม
สำคัญที่สุดคืองบประมาณและอำนาจครับอำนาจในการมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนพัฒนาและบังคับใช้แผนพัฒนาของตนเองนะฮะ
ครับอืม ครับ
โดยใช้งบประมาณจากรัฐบาลที่อุดหนุนมาไม่น้อยกว่าหนึ่งล้านบาทในแต่ละปีเป็นงบลงทุนนะฮะ
อืม อืมครับครับ
มันจะมีรัฐบาลไหนไหมที่กล้าลงทุนพัฒนาหมู่บ้านชุมชนหมู่บ้านละไม่น้อยกว่าหนึ่งล้านบาทต่อปี
ครับ อืม
เพราะถ้าไม่เราไม่คิดแบบหยาบๆแบบนี้เนี่ยงบประมาณนี้มันก็สูญหายไปในทุกๆปีอยู่แล้ว
ครับ
แต่แปดหมื่นหมู่บ้าน
ครับ ปลัดกำลัง ปลัดกำลังจะบอกว่าถ้า
ครับ
อ่า เป็นไปได้นะครับ ทางรัฐบาลนะครับ
ครับ
ควรที่จะได้จัดสรรงบประมาณลงมาที่หมู่บ้าน
ครับ ครับ
ตำบลนะครับ
ครับ
ให้เขาบริหารจัดการกันเองนะครับเหมือนอย่างที่เคย
ครับครับ ครับครับครับ
อ่า มีกองทุนหมู่บ้าน อะไรอย่างที่เคยผ่านมา อย่างงั้นใช่ไหมครับ? ครับ
คือคือมันมันมันจะคล้ายๆแต่มันไม่ใช่ครับกองทุนหมู่บ้านเนี่ยคืองบประมาณหนึ่งล้านบาทที่เอาลงมาให้ประชาชนได้เรียนรู้ได้รวมตัวกันแล้วก็จัดสรรเป็นเงินทุนหมุนเวียนสำหรับกู้ยืมหมุนเวียน
อ๋อ ครับ
มีดอกเบี้ยมีหนี้สินนะครับ
ครับ
แต่งบเนี้ยที่ผมเรียกร้องก็คืองบลงทุนเพื่อพัฒนา
ครับ ครับครับอืม
พัฒนาตามแผนของเขานั่นแหละครับอาจารย์
อืมอืมครับฮะ
ตามแผนพัฒนาของเขาที่เขาทำกันไว้ในชุมชนอย่างเพียงพอและเหมาะสมก็ประมาณสักปีละไม่น้อยกว่าหนึ่งล้านบาทน่าจะเหมาะสม
ครับอืม
มีหลายคนนักวิชาการนักกฎหมายเคยถามผมว่าปลัดเราก็จนอยู่แล้วงบประมาณเราไม่มีเจ้าที่ไหน
ครับ
ผมก็บอกว่าประเทศเรามันมีแค่แปดหมื่นหมู่บ้านชุมชนเองถ้าหมู่บ้านละล้านก็แค่แปดหมื่นล้านเอง
อืมอืม
มันแค่เศษสตังค์ของรัฐบาล
ครับอืม ครับอืมอืมครับฮะ อ่า อ่าปลัดได้นำเสนออย่างนี้เนี่ยก็คงจะต้องได้มีการพูดคุยกันอีกนะฮะในโอกาสต่อไปดีกว่านะครับท่านปลัดครับเพราะว่าเนื้อหาตรงนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เราอ่าคงจะลงรายละเอียดกันว่าถ้าหากว่าใน อ่าการจัดสรรงบประมาณตรงนี้แล้วรัฐบาลเห็นความสำคัญนะครับแล้วก็ต้องการที่จะให้งบประมาณลงไปสู่ ท้องถิ่นที่เรียกว่าอ่า เป็นในระดับชุมชนหรือในระดับหมู่บ้านอย่างแท้จริงเนี่ยนะครับ ปลัดช่วย ส่งท้ายตรงนี้สักนิดหนึ่งครับว่าการที่ งบประมาณไม่ไปถึงอย่างทั่วถึงเนี่ยนะฮะวิธีการที่จะทำเนี่ยจะต้องทำอย่างไรนะครับครับ ครับเชิญเลยครับ ครับ เสียงรู้สึกจะหายไปนะครับก็ เมื่อสักครู่นี้ผมได้พูดคุยกับปลัด มิตรนะครับซึ่งก็เป็น ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการชุมชนนะฮะซึ่ง สำคัญ อย่างยิ่งที่ว่าเราจะทำยังไงให้พี่น้องประชาชนในชุมชนในหมู่บ้านนะครับมี ที่ดินทำกินนะครับมีรายได้มีงานทำนะครับถ้าหากว่ามีรายได้มีงานทำเนี่ยครอบครัวก็มีความสุขมีความอบอุ่นก็จะมีผลไปถึงชุมชนและก็หมู่บ้านจะได้เจริญเติบโตจะได้มี การพัฒนา สู่ขึ้นมาในระดับ อำเภอจังหวัดแล้วก็ในระดับประเทศเรานะครับวันนี้ก็คงต้องขอบคุณปลัดมิตรที่เข้ามาพูดคุยในรายการนะครับการ ใช้เสียงอาจจะขัดข้องไปสักนิดหนึ่งแล้วก็ภาพอาจจะไม่ลงตัวสักเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับเราจะพูดคุยกันใน เรื่องของการบริหารจัดการในส่วนท้องถิ่นในรายการ Insight ท้องถิ่นไทยอย่างนี้นะครับใน ภาคกลางคืนนะครับก็โดยประมาณประมาณสองทุ่มนะฮะถึงสามทุ่มหรือสี่ทุ่มแล้วแต่ว่าบางวันที่จะนัดหมายกับผู้นำในชุมชนในตำบลในหมู่บ้านได้นะครับวันนี้คงจะต้องลาท่านผู้ชมไปเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีนะครับ